วันนี้กับ ห้า เคล็ดลับนะคะที่จะช่วยคุณเพิ่มค่าไตให้กลับมาเป็นปกติได้นะคะ โรคไตเนี่ยเป็นโรคที่อันตรายมากๆนะคะ เพราะว่าถ้าหากว่าเราเป็นโรคไตในระยะเริ่มต้น และไม่ได้รับการฟื้นฟู ไม่ได้รับการบำรุง ไม่ได้รับการชะลอไตเสื่อมเนี่ยก็อาจจะทำให้ค่าไตเนี่ยลดลงเรื่อยๆจนเข้าสู่ไตระยะสุดท้าย และอาจจะทำให้เราเนี่ยอาจจะต้องฟอกเลือดไปตลอดชีวิตได้นะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการฟื้นฟูไตการบำรุงไตการพยายามทำให้ค่าไตเนี่ยกลับมาเป็นปกติเนี่ยจึงเป็นอะไรที่จำเป็นที่จะต้องเรียนรู้มากๆนะคะ ดังนั้นในคลิปนี้เนี่ยพี่กานต์ได้รวบรวม ห้า เคล็ดลับที่ถ้าหากว่าพวกเราเนี่ยทำได้ครบทั้ง ห้า ข้อทำได้สม่ำเสมอ มันจะสามารถที่จะฟื้นฟูไตชะลอไตเสื่อม และจะสามารถเพิ่มค่าไตได้นะคะ ใครอยากรู้ว่ามันมีอะไรบ้างนะ ตามพี่กานต์ไปดูกันในคลิปนี้เลยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะกับเคล็ดลับเพิ่มค่าไตข้อที่หนึ่งนะคะก็คืออยากให้พวกเราเนี่ยดื่มน้ำเปล่าอย่างเพียงพอนะคะ วันหนึ่งเนี่ยให้ได้อย่างน้อยสักสองลิตรนะคะ ถ้าให้ดีก็คืออาจจะสักประมาณ สองถึงสองจุดห้า ลิตร อันนี้เนี่ยจะดีมากๆนะคะ เพราะว่าการดื่มน้ำเปล่าอย่างเพียงพอเนี่ยอันที่หนึ่งจะทำให้ระบบไหลเวียนเลือดต่างๆเนี่ยทำงานได้ดี หัวใจบีบตัวได้ดี ส่งเลือดไปเลี้ยงไตได้ดีนะคะ เป็นการฟื้นฟูไตชะลอไตเสื่อมแล้วก็สามารถที่จะเพิ่มค่าไตได้นะคะ และอันที่สองก็คือถ้าหากว่าเราเนี่ยดื่มน้ำเปล่าอย่างเพียงพอนะคะ มันจะไปเพิ่มอัตราการเผาผลาญหรือว่าอัตราเมตาบอลิซึมของร่างกาย ใครที่มีปัญหาในเรื่องของค่าไตลดลงจากโรคเบาหวานจากโรคความดันหรือว่าไขมันในเลือดสูงเนี่ยการดื่มน้ำเปล่าอย่างเพียงพอจะช่วยทำให้สามโรคที่เป็นสาเหตุของค่าไตที่ลดลงเนี่ยดีขึ้นได้ เมื่อสามโรคที่เป็นสาเหตุนี้ดีขึ้นแล้ว ค่าไตของเราก็จะดีขึ้นไตของเราก็จะทำงานดีขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งอย่าลืมดื่มน้ำเปล่าอย่างเพียงพอนะคะ และเพิ่มเติมก็คือต้องดื่มอย่างถูกวิธีนะคะ ก็คือดื่มเฉลี่ยทั้งวันนะไม่หนักไปเวลาใดเวลาหนึ่งนะคะ ตื่นมาตอนเช้าสตาร์ทอย่างน้อยๆก็สองแก้วนะประมาณห้าร้อยซีซีก่อนอาหารสักหนึ่งแก้วหลังอาหารหนึ่งแก้วเฉลี่ยดื่มไปอย่างนี้ทั้งวันนะคะ อันนี้เนี่ยก็จะช่วยทำให้ระบบไหลเวียนเลือดต่างๆ เลือดไปเลี้ยงไตได้สม่ำเสมอทั้งวัน ลดความเสี่ยงของการเกิดภาวะไตวายไตเสื่อมลงมาได้มากๆเลยนะคะ และมาถึงเคล็ดลับที่สองนะคะก็คืออยากให้พวกเราเลี่ยงอาหารที่มีโซเดียมสูงนะคะ อาหารที่มีโซเดียมสูงเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นสองอย่างก็คือโซเดียมโดยตรงก็คือโซเดียมที่กินแล้วรู้สึกได้เลยว่าเค็ม กับโซเดียมอีกแบบหนึ่งเรียกว่าโซเดียมแฝงนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นโซเดียมเหมือนกันอันตรายเหมือนกันแต่กินแล้วเนี่ยไม่เค็มนะคะ โซเดียมที่กินแล้วเค็มก็คืออย่างเช่นซีอิ๊วขาวน้ำปลาเกลือซอสปรุงรสนะคะ กลุ่มนี้เนี่ยกินแล้วจะรู้สึกเลยว่าเค็ม กลุ่มนี้เนี่ยก็ให้บริโภคด้วยความระมัดระวังเติมให้น้อยปรุงให้น้อยชิมก่อนปรุงทุกครั้งนะคะ ส่วนโซเดียมที่ไม่เค็มเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ในผงฟูอยู่ในเบเกอรี่อยู่ในสารให้ความข้นความหนืดความเหนียวทั้งหลายนะคะ อย่างเช่นในซอสพริกในซอสมะเขือเทศในน้ำจิ้มไก่นะคะ กลุ่มนี้ก็จะมีโซเดียมแฝงอยู่ เพราะฉะนั้นอาหารสองกลุ่มนี้ให้พยายามทานให้น้อยนะคะ ควบคุมปริมาณโซเดียม เพราะถ้าเมื่อไหร่ที่เราปล่อยให้โซเดียมสูงในร่างกายนะคะ สิ่งที่จะตามมาก็คือความดันโลหิตจะคุมยาก ใครที่เป็นความดันแล้วและกำลังกินยาความดันอยู่เนี่ยโอกาสที่จะลดยาความดันเนี่ยก็จะทำได้ยากถ้าหากว่าคุณยังกินเค็มอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นให้พยายามหลีกเลี่ยงอาหารที่โซเดียมสูงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโซเดียมธรรมดาหรือโซเดียมแฝงนะคะ เคล็ดลับที่สามที่จะช่วยเพิ่มค่าไตนะคะ ให้กลับมาเป็นปกตินะคะ ก็คือใช้ยาให้ถูกต้อง เวลาที่เราจะใช้ยานะคะ ยาทุกตัวจำไว้นะย่อยสลายที่ตับและขับออกที่ไตทุกตัว เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราเนี่ยกินยาเยอะจนเกินไป กินเกินความจำเป็นยังไม่มีอาการแต่ขอกินดักไว้ก่อน เหล่านี้เนี่ยจะทำให้ไตเนี่ยเสื่อมเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการใช้ยาให้ระมัดระวังมากๆนะคะ โดยเฉพาะยาในสองกลุ่มหลักๆนะคะ ก็คือยาแก้ปวดยาคลายกล้ามเนื้อ หรือว่าเรียกว่ายากลุ่ม เอ็นเซด หรือว่า non steroid นะคะ ยาในกลุ่มนี้เนี่ยส่วนใหญ่เราจะใช้แก้ปวดคลายกล้ามเนื้อปวดแข้งปวดขานะคะ ซึ่งถ้าหากว่าใช้ติดต่อกันหลายๆเดือนเนี่ยจะทำให้เลือดไปเลี้ยงไตได้น้อยลง เพราะว่ามันมีผลทำให้เส้นเลือดฝอยในไตเนี่ยเกิดการหดตัวนะคะทำให้เลือดไปเลี้ยงไตน้อยลงทำให้เราเนี่ยไตวายไตเสื่อมได้ง่ายๆ เพราะฉะนั้นยาในกลุ่มยาแก้ปวดโดยเฉพาะยาแก้ปวดในกลุ่ม เอ็นเซด ใช้ด้วยความระมัดระวังมากๆ อีกกลุ่มหนึ่งซึ่งส่งผลกระทบต่อไตโดยตรงเช่นเดียวกัน ก็คือพวกยาฆ่าเชื้อยาปฏิชีวนะนะคะ ยาในกลุ่มนี้เนี่ยต้องใช้ภายใต้คำสั่งแพทย์หรือว่าการดูแลของเภสัชกรทุกครั้งนะคะ ห้ามซื้อยาทานเอง ห้ามไปเอายาของคนอื่นมาทานนะคะ อันตรายต่อไตมากๆ และมาถึงเคล็ดลับที่สี่ในเรื่องของการเพิ่มค่าไตให้กลับมาเป็นปกตินะคะ ก็คืออยากให้พวกเราเนี่ยออกกำลังกายสม่ำเสมอนะคะ การออกกำลังกายเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีต่อสุขภาพมากๆนะคะ จะทำให้เราสามารถที่จะควบคุมโรคที่เป็นสาเหตุของภาวะไตวายไตเสื่อมได้ อย่างเช่นโรคเบาหวานโรคความดันไขมันในเลือดสูงเนี่ยสามารถที่จะทำให้โรคเหล่านี้เนี่ยดีขึ้นได้ด้วยการออกกำลังกายนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำว่าออกกำลังกายให้เหมาะสมสม่ำเสมออย่างถูกวิธีนะคะ สัปดาห์หนึ่งเนี่ยให้ได้สักประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบนาที หรือว่าวันหนึ่งสักประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีเฉลี่ยเฉลี่ยกันไปนะคะ ถ้าให้ดีออกกำลังกายในช่วงที่มีแดดก็จะดีมากๆ ได้วิตามินดีไปเสริมความแข็งแรงของกระดูกได้อีกด้วยนะคะ นอกจากไตแข็งแรงแล้วยังหัวใจแข็งแรงปอดแข็งแรงและกระดูกแข็งแรงอีกด้วย เพราะฉะนั้นไปออกกำลังกายกันในทุกๆวันนะคะ และเคล็ดลับที่ห้านะคะ อันนี้เนี่ยหลายๆคนมักจะมองข้ามไปนะคะ ก็คือการนอนอย่างมีคุณภาพนั่นเอง เวลาที่เรานอนนะคะ สิ่งที่จะหลั่งออกมาในช่วงที่เรานอนและเป็นประโยชน์กับไตมากๆที่สุดเลยก็คือ growth hormone นั่นเอง ซึ่ง growth hormone เนี่ยจะหลั่งออกมาในช่วงสักประมาณสี่ทุ่มถึงตีสี่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเข้านอนของเราเวลานอนที่มีคุณภาพหรือว่า golden time ของเราเนี่ยควรจะครอบคลุมอยู่ในช่วงสี่ทุ่มถึงตีสี่นะคะ อาจจะนอนสามทุ่มไปตื่นหกโมงเช้าหรือว่านอนสี่ทุ่มตื่นเจ็ดโมงอะไรอย่างนี้ได้หมดเลย แต่ให้เวลานอนเนี่ยครอบคลุมอยู่ในช่วงสี่ทุ่มถึงตีสี่อันนี้เนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยได้รับ growth hormone อย่างเต็มที่นะคะ ซึ่งความสำคัญของ growth hormone ก็คือเขาจะไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอต่างๆของร่างกายนะคะ รวมไปถึงซ่อมแซมไตซ่อมแซมหลอดเลือดที่ไตลดการอักเสบของไตได้อีกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนอนให้เพียงพอนะคะ ก็ครบไปแล้วนะคะกับ ห้า เคล็ดลับนะที่จะทำให้เพิ่มค่าไตให้กลับมาเป็นปกติได้นะคะทำให้ไตเนี่ยกลับมาแข็งแรงได้เหมือนเดิมได้ เดี๋ยวพี่กานต์ทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะคะว่าพวกเราเนี่ยต้องทำอะไรบ้างนะคะ ไตจะได้กลับมาแข็งแรงเหมือนเดิม อันที่หนึ่งก็คือดื่มน้ำเปล่าอย่างเพียงพอวันละ สองถึงสองจุดห้า ลิตร และให้ดื่มเฉลี่ยกันทั้งวันนะคะ ไม่หนักไปเวลาใดเวลาหนึ่งนะคะ อันที่สองพยายามเลี่ยงอาหารที่มีโซเดียมสูงๆนะคะ ปรุงให้น้อยเข้าไว้ เลี่ยงทั้งโซเดียมที่มีรสเค็ม หรือโซเดียมแฝงที่ไม่มีรสเค็มนะคะ เพราะโซเดียมที่ไม่มีรสเค็มเนี่ยก็เป็นอันตรายต่อหลอดเลือดเช่นเดียวกัน แล้วก็ทำให้ความดันโลหิตสูงได้เช่นเดียวกัน อาจจะทำให้ไตวายไตเสื่อมตามมาได้ อันที่สามใช้ยาให้ถูกต้องนะคะ และใช้เท่าที่จำเป็น และอันที่สี่ออกกำลังกายสม่ำเสมอนะคะ สุดท้ายอันที่ห้านะ หลับพักผ่อนให้เพียงพอและมีคุณภาพนะคะ ไม่ใช่เอาแต่เวลานะ ไม่ใช่เอาแต่จำนวนเวลาว่า หกถึงแปด ชั่วโมง แต่ว่าหลับหลับตื่นตื่นทั้งคืน อันนี้เนี่ยโกรทฮอร์โมนก็ไม่หลั่งเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นพยายามหลับให้สนิทนะคะ ก็ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะพี่กานต์ก็ฝากพวกเรากดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องด้วยนะคะ ช่องสุขภาพดีๆที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพแบบเข้าใจง่ายและสามารถที่จะนำไปปรับใช้ได้จริง สุดท้ายนี้ขอให้พวกเราทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับพี่กานต์สวัสดีค่ะ